ดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ เจ้าชายเหรียญ สเตรน 8 ถ้วย 1 เหรียญดวงเฮงนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินปันผล ได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ การงานดึกดื่นมืดค่ำนะคะ บางคนนะคะ เข้ากะกลางค่ำกลางคืนได้ด้วย พักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ แต่คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ถึกอึดอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานนะคะ คนวันอาทิตย์ทำได้ดี วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะ บางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะคะ บางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ ช่วงนี้มาเก็บมากักมาตุนได้ด้วย ใครรองานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของความรักช่วงนี้นะคะ มีโอกาสก็เรียกว่า อยู่คนละที่หรืออาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะ อยู่กันคนละจังหวัด หรืออยู่บ้านเดียวกัน ทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะนะมักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ บางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ การเงินเสียมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข 0881 นะคะ 0881 ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ 6 ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ เรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ หรือว่าใครที่รอคอยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ 6 เหรียญนะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนักนะคะ มักจะหมดไปกับ คนในครอบครัวมักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงหรือว่าช่วงนี้คนวันจันทร์มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานหรือจะมีคนเข้ามา ขอความช่วยเหลือนะคะมาหยิบมายืมการเงินนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สี่ถ้วยนะคะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจบางสิ่งบางอย่างวันนี้เผื่อใจบ้างนะคะกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะมันทำให้เราเรียกว่าไม่ได้ดังใจนั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะราชินีพระจันทร์สี่ถ้วยอารมณ์ผันผวนแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงหรือบางคน ไบโพล่าได้นะคะนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะนะเขาเรียกว่าอารมณ์ที่ค่อนข้างจะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าเราต้องไม่คาดหวังกับสิ่งที่เราวางไว้นะคะมันอาจจะทำให้เราเรียกว่า ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนนะคะคุณผู้หญิงนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมหรือว่าเสริมเติมแต่งนะคะอย่างน้อยๆบางคนเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากความฝันนะคะเอามาตีเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ส่วนทางด้านของเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข6642นะคะ6642นะคะ คนวันอังคารนะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อนะคะคุณพี่นะคะนะคุณสามีก็ได้นะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะหนึ่งไม้เท้านะคะการงานเตรียมตลาดได้นะคะมีโอกาส ขยับขยายหรือมีโอกาสเริ่มงานนะคะใครที่สมัครงานรองานนะคะนะการสอบการแข่งขันนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ คิงดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจช่วงนี้นะคะเรียกว่าคนวันอังคารจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะคะรับผิดชอบดีมากนะคะ เดอะมูนนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะก็เรียกว่าคิดไปก่อนกังวลใจไปก่อนนั่นเองนะคะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังความดันไมเกรนนะคะอาการวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0108นะคะ0108ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ1ถ้วยนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสดีๆนะคะเข้ามาให้นะคะช่วงนี้เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะรวมทั้งนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะโห้ยคิงเหรียญนะคะการเงินดีมากนะคะมีโอกาสซื้อทรัพย์สินเกี่ยวข้องใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนได้ใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จหรือวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะผู้ชายนะคะมักจะนำความสำเร็จมาให้นะคะโอ้ยดวงดีมากคนวันพุธนะคะ1เหรียญนะคะคิงเหรียญนะคะก็เรียกว่าด้านของการเงินดีมากนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานมีโอกาส ได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นได้รับเงินโบนัสนะคะหรือว่าใครเล่นหุ้นเล่นแชร์ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จบางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนได้ด้วยนะคะ โหดวงดีมากคนวันพุธนะคะ The World นะคะ The World 1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ โดดเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคได้ด้วยนะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะจะประสบผลสำเร็จการทำวีซ่าหรือว่าใครที่ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะบางคนนะคะตั๋วเครื่องบินนะคะมีโอกาสฟรีมีโอกาสมีคนออกให้มีโอกาสมีคนซื้อให้หรือว่ามีโอกาสจ่ายแค่ครึ่งเดียวได้นะคะก็เรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ หรือบางคนก็ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะช่วงนี้มีโอกาสเดินทางพักผ่อนไปกินไปทานนะคะนะไปพักผ่อนไปรีแลกซ์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนเจอทางออนไลน์โซเชียลหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานนะคะหรือว่าอยู่ด้วยกันเลยจดทะเบียนสมรสแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะจะให้โชคนะคะช่วงนี้คนพุธเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข1011นะคะ1011นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ King of Cup ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ นะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้พี่ชายก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอานะคะหรือว่าคุณสามีนะคะก็ได้นะคะราชินีพระจันทร์นะคะนะเป็นไพ่แห่งความฝันความหวังนะคะความจินตนาการนะคะด้านของการงานนะคะยังมีชื่อเสียงนะคะแจมตลาดได้โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะเรียกว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาใช้บริการนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะ10ไม้เท้านะคะภาระสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาให้คนวันพฤหัสนะคะต้องแบกต้องรับนะคะ ด้านของการงานวันนี้งานเยอะหรือว่าใครที่ทำแบบประเภทโกดังโรงงานก็มีโอกาสแบกของหนักยกของหนักได้ด้วยนะคะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้เดินหน้านะคะนะไม่หวั่นไม่กลัวช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าถึงงานจะหนักถึงงานจะเหนื่อยความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแต่คุณก็สู้นะคะคุณพร้อมที่จะลุยนะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการเดินทางแบบกระทันหันนะคะหรือบางคนทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้หรือว่ารีบไปรีบกลับนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะอาจจะแอบคบแอบคุยหรือว่าเขาเรียกว่าความรักที่ยังปกปิดความรักที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0200นะคะ0200นะคะ คนวันศุกร์9ไม้เท้านะคะวันนี้งานเยอะหรือเรียกบางคนเรียกว่าเหนื่อยเหนื่อยกับงานก็ได้ด้วยนะคะนะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ10ดาบนะคะ วันนี้นะคะจะทำอะไรนะคะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะทำให้เราเหนื่อยๆหรือติดขัดล่าช้าได้นะคะนะบางคนซ่อมแซมปรับปรุงนะคะนะโน่นพังนี่พังนะคะหรือว่าการงานที่ต้องนำออกมาแก้ไขนะคะที่ต้องแข่งกับเวลาก็ได้ด้วยนะคะบางคนนะคะทำไปบ่นไปนะคะก็ได้นะคะนะอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอยากลาออกอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ นะก็ ถ้าหาที่ใหม่นะคะให้ได้ก่อนก็ดีนะคะถึงจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแต่ช่วงนี้ใครบางคนนะคะก็เรียกว่าเหนื่อยล้ากับงานเก่าๆนะคะอยากออกอยากเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ10ดาบก็เรียกว่าจุดหักเหในเรื่องของการงานนะคะก็ได้นะคะ5เหรียญนะคะรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะมีโอกาสเสียเงินก้อนหรือเรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะมารออยู่หน้าประตูนะคะหรือว่าบางคนซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังได้ด้วยนะคะโอ้คนวันศุกร์รายจ่ายเยอะมากนะคะ หรือบางคนอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะตอกเสาเข็มนะคะนะซ่อมแซมร้านค้าซ่อมแซมที่อยู่ซ่อมแซมที่อาศัยนะคะก็ได้ด้วยนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะ นะก็ต้องดูแลนะคะ บางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยการอาการเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะก็ได้ด้วยหรือบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ งานอวมงคลนะคะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครการเจ็บการป่วยของใครนะคะบางคนได้ด้วย ช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลบางคนเกี่ยวข้องกับอู่นะคะซ่อมรถนะคะโน่นพังนี่พังหรือบางคนเกี่ยวข้องกับก็เรียกว่ารายจ่ายที่เยอะแยะนะคะมากมายนะคะความรักนะคะใครที่ <coughs> มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังความรู้สึกอารมณ์คำพูดนะคะได้ด้วยมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9056นะคะ9056นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเจ้าชายดาบนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์มีดวงเดินทางนะคะบางคน จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะนะแต่อาจจะเป็นข่าว ที่ทำให้เราเครียดทำให้เรา มีความ กลุ้มใจมีความกังวลใจก็ได้ด้วยหรือเรียกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์ให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะนะใครที่มี ลูกน้องมีบริวารนะคะนะเราก็ต้องดูต้อง เรียกว่าต้องรอบคอบหรือลูกน้องนำ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องทุกข์ใจหรือลูกน้องออกกระทันหันก็ได้นะคะโหยเก้าดาบนะคะคิดมากคิดเยอะเครียดนะคะนะเครียดกับลูกน้องเครียดกับบริวารเครียดกับบุตรหลานบริวารนะคะ นะการเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะบางคนเขาเรียกว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะเรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะนะคะช่วงนี้พักผ่อนน้อยด้วยนะคะคนวันเสาร์นะคะหลับไม่ค่อยสนิทระวังสุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนเจ็บคอนะคะมีเสมหะด้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะนะมีอะไรหรือว่า ก็เราก็ยังมีเพื่อนนะคะที่ดีนะคะยังให้ความปรึกษาให้คำชี้แนะได้นะคะ สเตรนแต่คุณก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหานะคะสเตรนเขาเรียกว่าเป็นคนที่แกร่งนะคะถึกอึดอดทนนะคะไม่ว่าจะ ในเรื่องของการงานหรือปัญหาเข้ามานะคะแต่คนวันเสาร์เคลียร์ได้นะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะสเตรนนะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงที่สู้กับสิงโตนะคะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้นะคะถึงจะเหนื่อยนะคะแต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของเราวันนี้อาจจะมีงาน ใหญ่เข้ามาหรือว่าเรียกว่างาน ที่เคสหนักๆก็ได้อาจจะไปเจอลูกค้าเรื่องมากก็ได้นะคะทำให้เราต้องเครียดๆนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0908นะคะ0908นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ